Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเดอะมิก ทุกรูปแบบชีวิตเป็นไปได้โดดเด่นด้วยดีไซน์ Modern Tropical ผสานความทันสมัยและธรรมชาติเข้าด้วยกันออกมาเป็นดีไซน์อันลงตัว ที่สามารถอยู่ได้กับทุกยุคสมัย มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่อย่างมีสไตล์ ขนาดพื้นที่ 23.2 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเดอะมิก โดยเริ่มต้นจากแมคโครบอวิน ขับตรงไปยังถนนหมายเลข 3013 ประมาณ 8.60 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมาบยางพร 20 ขับตรงไปยังถนนมาบยางพร 20 อีก 130 เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ ถึงแล้วครับโครงการเดอะมิก
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.